แบรนด์ฝันดาวเนี่ยนะคะ ก็เป็นแบรนด์กระเป๋าแฟชั่น limitless เลยนะคะ ที่เป็นสัญชาติไทยอเมริกัน และชีไปจดทะเบียนไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลยนะคะทุกคน บอกเลยนะคะว่ามีทั้งไอเทมใหม่ล่าสุด แล้วก็คอลเลกชัน best seller ให้เลือกช็อปกันเพียบเลยค่ะ แล้วมันก็มีกระเป๋าคอลเลกชันใหม่อันนึงนะคะ ที่เคสอยากจะมาแนะนำให้แฟนๆของฝันดาวนะคะ ซึ่งก็คือนี่เลยค่ะ รุ่นนี้ชื่อว่า Eva Weave นะคะ เป็นกระเป๋าที่เล่าเรื่องการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติค่ะ ซึ่งเคสบอกเลยนะคะว่าดีไซน์กระเป๋าแบรนด์เนี้ยคือมันเก๋มาก เพราะมันมีสัญลักษณ์ iconic อยู่ตรงนี้ตรงกลางกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือ Infinity Double Cross ค่ะ แล้วก็ยังมีปมเชือกอยู่ 2 ฝั่งนะคะ แสดงถึงความผูกพันแล้วก็ความต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ ดีไซน์ของกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะเก๋มากเพราะว่าใช้เทคนิคการสานหนังด้วยมือค่ะ ก็คือเวลาจับเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงความนุ่มยืดหยุ่น และแข็งแรงทนทานมากค่ะทุกคน สำหรับใครที่กำลังตามหากระเป๋าใบโปรดใบใหม่นะคะ ต้องนี่เลยค่ะ คือมัน match ได้ทุกลุคจริงๆ เพราะว่าฝันดาวนะคะ เขาดีไซน์ออกมาให้ใช้งานได้จริงในทุกโอกาสเลยนะคะ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ ที่ฝันดาว siamcenter ชั้น 1ค่ะ